ห้า กุมารเขียว
การท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยจะมีเป้าหมายหลักอยู่2ส่วนก็คือด้านของสิ่งแวดล้อมกับด้านชุมชน ในด้านของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะออกแบบมาเพื่อปกป้องความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศที่เปราะบางในพื้นที่ธรรมชาติ ด้านชุมชนเนี่ยก็จะได้ซึมซับวัฒนธรรมและเรียนรู้ขนบธรรมเนียมการใช้ชีวิตในชุมชนของพื้นที่ธรรมชาติ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ได้รับการจัดอันดับในประเทศไทยมี 10 อันดับ 1. การท่องเที่ยวเชิงฟาร์มสเตย์และโฮมสเตย์ 2. การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ 3. การท่องเที่ยวเชิงผจญภัย 4. การท่องเที่ยวเชิงกีฬา
5. การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ 6. การท่องเที่ยวเชิงนิเวศทางทะเล 7. การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ 8. การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประเพณี 9. การท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตในชนบท 10. การท่องเที่ยวเชิงเกษตรกร
บทบาทที่เกี่ยวข้องกับป่าไม้ 1. การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ 2. การส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน 3. การศึกษาและการวิจัย 4. การมีส่วนร่วมในชุมชนท้องถิ่น 5. แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ 6. การสนับสนุนการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน กรณีศึกษานะคะ 1. ป่าชายเลนบ้านแหลมกลัด จังหวัดตราด 2. อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ประเด็นปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อป่าไม้ 1. ป่าชายเลนบ้านแหลมกลัด จังหวัดตราด 1.1 อุณหภูมิ 1.2 ความชื้น 1.3 การละลายน้ำแข็งของขั้วโลก 2. การใช้ที่ดิน 2.1 การเผาถางป่า 2.2 การทำเหมืองและอุตสาหกรรมค่ะ 3. มลพิษ 3.1 มลพิษทางอากาศ 3.2 มลพิษทางน้ำ 4. การเกิดไฟป่าค่ะ 5. ศัตรูพืชและโรค 6 ความหลากหลายทางชีวภาพ 7. การจัดการป่าไม้ที่ยั่งยืน
การนำหลักวนวิธี เทคโนโลยีวนวัฒน์ไปประยุกต์ใช้ในการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ แนวทางการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีวนวัฒน์การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ 1. การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม 2. การปลูกป่าเพื่อการอนุรักษ์ 3. การจัดการพื้นที่ป่าอย่างยั่งยืน 4. การใช้เทคโนโลยีในการอนุรักษ์ป่า 5. การศึกษาและฝึกอบรม 6. การอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ ครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างกรณีศึกษา เช่น 1. การจัดการป่าชายเลนสำหรับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ 2. การท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดชลบุรีครับ